ลาวซวย บางคนโทษไทยด้วย กับเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เสียชีวิตจากการดื่มเหล้าเถื่อนที่สปป.ลาว ทำชาวต่างชาติเสียชีวิตมากถึง 6 ศพ ทั้งปลดพนักงาน hotel และสั่งปิดกิจการถาวร เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมุ่งสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ นับว่าเป็นข่าวอย่างโด่งดังมาหลายวันแล้วนะครับสำหรับประเด็นนี้ ที่สปป.ลาวนั้น มีการรายงานข่าวครับว่ามีนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติเสียชีวิต 3 ราย จากเหล้าเถื่อนที่สปป.ลาว และมีการนำตัวส่งมารักษาที่กรุงเทพมหานครของประเทศไทยด้วย นายบุญจันทร์มาลาวงศ์นะครับ เจ้าเมืองวังเวียง ได้ลงพื้นที่เพื่อสืบสวน สอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่เดินทางมาเที่ยวในวังเวียง และเสียชีวิตในช่วงเวลาเดียวกันครับ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับก็ 10 กว่าวันแล้วนะ พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสปป.ลาวครับ ระบุว่าการสืบสวนสอบสวนในครั้งนี้ เป็นการประสานงานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งระดับส่วนกลางและระดับแขวง ให้เจ้าหน้าที่มาเก็บข้อมูลและสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิต รายงานตรงขึ้นไปที่รัฐบาลลาว เพื่อจะได้ชี้แจงอย่างเป็นทางการกับประเทศบ้านเกิด ของผู้เสียชีวิตทั้งหมด 3 ราย และว่าระหว่างการสอบสวนได้สั่งให้ปิดกิจการเฮือนพักนานาแบ็คแพคเกอร์ไว้ก่อนเป็นชั่วคราว จากเมืองวังเวียงนะครับยอมรับว่าเหตุการณ์นี้นั้นส่งผลกระทบและสร้างภาพพจน์ที่ไม่ดีต่อการท่องเที่ยวของสปป.ลาวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเมืองวังเวียง พร้อมยืนยันว่าจะดำเนินมาตรการกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อทุกคน ทุกกิจการ ร้านอาหาร เครื่องดื่มทุกแห่งที่เกี่ยวข้อง หรือมีส่วนทำให้เกิดการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวในครั้งนี้ และผ่านมา 2 อาทิตย์นะครับ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเสียชีวิต เพราะล้มป่วยหนักหลังจากดื่มสุรา ที่เชื่อว่าปนเปื้อนเมทานอล แอลกอฮอล์พิษอันตรายถึงชีวิตนะครับ ระหว่างการท่องเที่ยวและท่องราตรีในเมืองวังเวียงถึง 6 ราย เป็นนักท่องเที่ยวหญิงเดนมาร์ก 2 ราย ออสเตรเลีย 2 ราย อังกฤษ 1 ราย และนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันอีก 1 รายครับ ในจำนวนนี้นะครับ นักท่องเที่ยวหญิงชาวเดนมาร์ก 2 รายอายุ 20 และ 21 ปี ซึ่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในนครหลวงเวียงจันทร์ครับ และนักท่องเที่ยวชายชาวอเมริกันอายุ 57 ปี ซึ่งพบนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก ต่างก็เข้าพักอยู่ที่เฮือนพักนานาแบ็คแพคเกอร์โฮเทล ซึ่งมีชาวเวียดนามเป็นเจ้าของกิจการด้วยครับ โดยได้เช่าพื้นที่จากคนลาวเพื่อเปิดเฮือนพักรับนักท่องเที่ยว ก่อนหน้านี้นะครับตำรวจท่องเที่ยวนั้นก็ได้มีการควบคุมตัวของผู้จัดการโรงแรมนะครับที่นักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตหลายคนเข้าพักก่อนเสียชีวิตไปเพราะมีการแจกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ฟรีแต่ทางโรงแรมชี้ว่าได้แจกให้กับนักท่องเที่ยวนับร้อยคนแต่คนอื่นๆก็ปลอดภัยดีไม่มีอาการป่วย สื่อต่างชาตินะครับก็มีการรายงานข่าวนี้ด้วยนะครับว่า สถานการณ์ในเมืองวังเวียงช่วงนี้นั้นไม่ถึงกับเงียบเหงายังคงมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าไปท่องเที่ยวอยู่เช่นเดิมซึ่งที่นี่มีชื่อเสียงจากการทำกิจกรรมที่เรียกว่าทูบิงหรือการที่นักท่องเที่ยวนั้นได้นั่งห่วงยางลอยไปตามลำน้ำอันมีชื่อเสียงและมีทิวสวยงามของเมืองวังเวียงแล้วแวะตามบาร์ต่างๆนะครับที่ตั้งอยู่ริมน้ำเพื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งหลายร้านนะครับก็จัดกิจกรรมแจกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฟรีให้กับนักท่องเที่ยวได้ดื่มกันแบบไม่อั้นด้วยที่หลายฝ่ายเชื่อว่าบางส่วนนั้นเป็นเหล้าเถื่อนที่ลักลอบผสมเมทานอลด้วย นักท่องเที่ยวหลายคนนะครับบอกว่าพวกเขานั้นดื่มกินที่เมืองวังเวียงเป็นปกติไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้จากบาร์และโรงแรมนั้นเป็นเหล้าเถื่อนหลังจากนี้ก็คงไม่กล้าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่มีฉลากกำกับชัดเจน ขณะที่บิดาของเบียงก้าโจนส์นักท่องเที่ยวหญิงชาวออสเตรเลียนะครับซึ่งเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขณะถูกนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับแถลงข่าวเปิดใจกับการสูญเสียระบุว่าบุตรสาวเพิ่งจะเริ่มต้นชีวิตหลังจากจบการศึกษาเป็นการท่องเที่ยวผจญโลกกับเพื่อนสนิทที่ควรจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำของชีวิตเขาจึงอยากให้ชีวิตของลูกของเขานั้นเป็นบทเรียนและใช้ป้องกันชีวิตของคนอื่นๆไม่ต้องไปประสบกับชะตากรรมเดียวกันแบบนี้จึงขอเรียกร้องให้ทางสปป.ลาวสืบสวนเรื่องนี้อย่างเต็มที่ และล่าสุดนะครับเมื่อทางการลาวนั้นได้เดินหน้าตรวจสอบกรณีการเสียชีวิตของชาวต่างชาติในลาวนะครับที่พูดไปก่อนหน้านี้ทางสื่อท้องถิ่นของลาวนะครับก็รายงานว่าตำรวจลาวนั้นได้ควบคุมตัวพนักงาน hotel 8 คนครับซึ่งมีทั้งพนักงานและผู้บริหาร hotel ในเมืองวังเวียงหลังจากที่มีนักท่องเที่ยว 6 คนนะครับได้เสียชีวิตจากกรณีที่สงสัยว่าเป็นการได้รับสารพิษจากเมทานอลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้นะครับยังไม่ชัดเจนเลยว่ามีผู้ป่วยจำนวนเท่าไหร่และเสียชีวิตเกิดจากอะไร ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าของ hotel นั้นซึ่งตอนนี้ได้ปิดกิจการไปเป็นที่เรียบร้อยได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ให้บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผิดกฎหมายโดยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว AP ว่านักท่องเที่ยวที่เป็นแขกของทาง hotel และเสียชีวิต มีเพียงชาวออสเตรเลียวัย 19 ปี 2 คนซึ่งเสียชีวิตในโรงพยาบาลไทยเท่านั้น เหตุการณ์ดังกล่าวครับทำให้รัฐบาลหลายประเทศนะครับรวมถึงนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และสหราชอาณาจักร ได้มีการออกมาเตือนพลเมืองครับเกี่ยวกับการดื่มสุราในสปป.ลาว ขณะที่นักท่องเที่ยวในวังเวียงนะครับก็เลี่ยงการดื่มสุราฟรี และสุราที่ผสมขายเป็นถังที่เป็นที่นิยม พร้อมกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย วันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ นั่นก็คือวันนี้เจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ในไทยนะครับ ซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมถึงสปป.ลาวนะครับ ยืนยันว่าชาวนิวซีแลนด์ที่ป่วยจากการสงสัยว่าเป็นพิษจากเมทานอลในลาว เดินทางกลับบ้านแล้ว เรื่องราวนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องราวในประเทศนะครับ มันเป็นเรื่องที่ดังและก็เป็นที่นิยมในไปทั่วโลกเลย ถือว่าทำให้การท่องเที่ยวลาวในวังเวียงเนี่ยถือว่าซบเซาลงนะครับ เพราะว่าลาวเขาก็ต้องเน้นการท่องเที่ยวเนาะประชาชนประชากรในประเทศเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมาก เศรษฐกิจถ้าจะเอาด้านอุตสาหกรรมด้านต่างๆเนี่ยก็อาจจะ ไม่สามารถพาประเทศ ไม่สามารถนำเงินเข้าประเทศได้เยอะเหมือนกับการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งลาวเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยเยอะมากนะครับ และก็เป็นสถานที่โด่งดังด้วย ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติต่างก็ไปเที่ยว วังเวียงนี่ยิ่งเป็นเมืองสำหรับการท่องเที่ยวเลยนะครับ อย่างที่พูดไปคือการที่ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้นั่งห่วงยาง และลอยไปตามลำน้ำเหมือนกับแม่ฮ่องสอน เหมือนกับเชียงใหม่เชียงรายที่มีกิจกรรมแบบนี้เนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ ถือว่าเป็นที่นิยมมากๆ และเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยยิ่งทำให้ประเทศหรือว่าเมืองวังเวียง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของลาวเนี่ยเสียชื่อเสียงไปด้วยนะครับ เป็นภาพพจน์ ของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นเลย มันไม่ได้เสียชีวิตแค่เล็กๆน้อยๆเสียชีวิตถึง 5 รายเลยทีเดียว และยังไม่รู้ว่ารายอื่นๆที่ป่วยนั้น จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็บอกว่าคนที่เสียชีวิตก็คือชาวออสเตรเลียวัย 19 ปี 2 คนที่ได้เดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลไทยในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็เสียชีวิต ซึ่งถ้าจะอ่านคอมเมนต์ลาวเนี่ยโอ้โห ก็ถือว่าแตกเป็น2ฝ่ายเลยนะครับ แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้นำมาฝากนะครับในคลิปนี้ แต่ถ้าจะพูดรวมๆก็คือ มี2ฝ่ายทั้งฝ่ายที่โทษฝั่งไทยด้วย ไม่ทราบว่าทำไมถึงมาโทษฝั่งไทย และฝ่ายที่ โทษฝั่งตัวเองนี่แหละนะครับ แต่ส่วนใหญ่คือ ชาวต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเขาจะโทษไทยนะครับ เขาก็ไปโทษทางฝั่งสปป.ลาวอยู่แล้ว เราคนไทยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หรือว่าจะไปเจอคอมเมนต์ของชาวสปป.ลาวที่มาใส่ร้ายไทยก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ยังไงถ้าเขาใส่ร้ายไทยแต่ชาวต่างชาติก็อยู่ฝั่งไทยแน่นอนครับ เพราะว่าเหตุมันเกิดที่สปป.ลาว แล้วก็ มันเป็น เหล้าที่กินเนี่ยก็มาจากลาวไม่ได้มาจากไทย ก็มีแต่คนที่2คนจากออสเตรเลียวัย 19 ปีนะครับ ได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลไทย ไปดูในข่าวต่างประเทศเนี่ยผมก็เห็นนะครับเห็นสื่อต่างชาติแล้วก็คอมเมนต์ต่างชาติเนี่ยเล็กน้อยนะครับที่พูดถึงเรื่องนี้ก็ เขาพูดประมาณว่า นี่แหละไม่อยากจะไปสปป.ลาวไม่กล้าไปแล้วอะไรแบบนี้ คือไม่กล้ากินอะไรแล้วที่ฟรีๆที่ไม่มีฉลากไม่ใช่แค่แอลกอฮอล์อาจจะเป็นอาหารประเภทอื่นๆด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองแสดงความคิดเห็นมาไว้ใต้คลิปนะครับก็พูดคุยกันได้เลยสำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะครับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ